สองสามเยอะเลยค่ะ
ก็เปิดดูทาง Facebook อะครับ ติดตามมาช่วงเทศกาลวันแม่ครับผม แม่ก็บอกว่าแม่ชอบเตือนอยู่เสมอว่าเอ่ออย่าดื่มเหล้าอย่าเที่ยวกลางคืนบ่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็เลยเขียนคำคมไปอะไรรักแม่อย่าดื่มเหล้าอะไรประมาณเนี้ยประมาณเนี้ยครับผม ก็ขอบคุณ CIMB นะครับเอ่อมีกิจกรรมอย่างนี้บ่อยๆนะครับ
ส่วนมากไปหาแม่แม่บอกว่า กลับมาหาแม่บ้างนะอะไรเงี้ยอย่าให้แม่คิดถึงอยู่ข้างเดียวอะไรเงี้ยครับ จะหาโอกาสที่จะไปหาแม่บ่อยๆตอนนี้แม่ก็อยู่คนเดียวแล้วอะไรเงี้ยครับผม
แม่เป็น Fanpage CIMB มาน่าจะประมาณร่วมๆปีแล้วล่ะค่ะ เพราะเล่นกิจกรรมมาสองสามรอบแล้วค่ะ เออแม่เขียนความหมายคำว่ารักของแม่ที่โมจิเขาชอบพูดเสมอ โมจิชอบพูดว่าอะไรนะคะ
รักหัวใจระเบิด
ก็ขอบคุณกิจกรรมดีๆของธนาคาร ซีไอเอ็มบี อะค่ะ
อยากบอกรักแม่แค่นั้นแหละครับ รักแม่มากครับ หอมโชว์ด้วยหอมโชว์
ความในใจอ่ะ ก็ดีใจค่ะ ดีใจแล้วก็ภูมิใจ เอ่อที่มีลูก <laughs> น่ารักเอาใจใส่
เขินเขิน ขอบคุณทางธนาคาร CIMB ที่จัดกิจกรรมดีๆ ให้เอ่อผู้บริโภคได้มีโอกาสร่วมทำกิจกรรมดีๆอย่างเงี้ยครับ